เอ้ย yo what's up สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกๆท่านก็อยู่กับผมที่ Channel BBQ Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกม MOBA อีกหนึ่งเกมที่กำลังมาแรงในตอนนี้ แล้วก็เป็นที่จดจ้องจับตาของหลายๆคนนะครับ โดยเกมนี้ก็คือ Pokemon Unite นะครับ โดยรูปแบบเกม MOBA เกมนี้ก็ได้เอาตัวละครจากโปเกมอนนะครับ เอามาไว้ในเกมแล้วก็รวมกันเป็นเกม MOBA นะฮะ รูปแบบการเล่นพื้นฐานก็คล้ายๆกับเกม MOBA ทั่วไปนะครับ แต่ว่าเขาจะเอามาดัดแปลงให้เป็นเฉพาะในแบบฉบับ Pokemon Unite นะ ซึ่งนั่นก็คือเราต้องรวบรวมบอลต่างๆนะครับ เพื่อทำแต้มทำสกอร์ให้กับทีมของเรานะครับ โดยลูกบอลพวกนี้นะฮะเราสามารถโจมตี monster ในป่าในแผนที่นะครับเพื่อเก็บมานะ และก็ได้จากการที่เราสังหารโปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามด้วย ซึ่งเมื่อเรารวบรวมได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้แต้มโปเกมอนบอลตรงนี้นะครับไปชูตลงห่วงเพื่อทำคะแนนให้กับทีมของเรานะฮะ มันก็คล้ายๆกับเกม MOBA เกมอื่นๆใช่ไหมฮะที่เราต้องโจมตีป้อมของฝ่ายตรงข้ามจนถึงป้อมสุดท้ายนะครับเพื่อชัยชนะนั่นเอง และทีมฝั่งไหนที่ทำแต้มถึงห่วงสุดท้ายได้ครบก่อนทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นเอกลักษณ์ของเกม Pokemon Unite เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสาวกโปเกมอนหรือว่าสาวกเกม MOBA ที่ต้องการแบบเกม MOBA ที่แตกต่างจากเกม MOBA ในสมัยก่อนๆที่ตีป้อมนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีความน่าสนใจเลยทีเดียว และก็มีเสียงตอบรับจากแฟนๆเกมทั่วโลกเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ และข่าวดีที่ผมจะมาบอกในวันนี้นั่นก็คือ ในวันที่ 21 กรกฎาคมที่จะมาถึงนี้นะฮะ ตัวเกมก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าเขาจะเปิดลงนะครับในแพลตฟอร์ม Nintendo Switch นะครับ ซึ่งใครที่มีเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยก็รอโหลดมาเล่นกันได้เลยนะ ผมละอิจฉาจริงๆนะครับ คือได้เล่นก่อนใครเพื่อนเลยอะส่วนตัวผมไม่มีเครื่อง Nintendo นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรอในเวอร์ชันมือถืออยู่นะ ซึ่งเขาก็ประกาศไว้ว่าเวอร์ชันมือถือเนี่ยจะมาในเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะครับ เรียกได้ว่าตามกันมาติดๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีให้ลงทะเบียนล่วงหน้าใน Play Store ของไทยนะฮะ โดยเวอร์ชันมือถือจะมีให้ลงทะเบียนเฉพาะแอปแท็บเท่านั้นนะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของต่างประเทศและแน่นอนครับเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศก็จะมีอาการ ping และก็ lag delay ให้เห็นกันอย่างแน่นอน เหมือนกับเกมอื่นๆที่เราออกไปเล่นต่างประเทศนะฮะ ก็จะมีอาการนี้นะ ส่วนตัวผมคิดว่าเวอร์ชันมือถือที่จะมีในแอปแท็บเนี่ยเราสามารถเข้าไปลองเล่นกันก่อนได้นะครับ ไปดูลักษณะ gameplay นะครับว่ามันเป็นการเล่นในรูปแบบไหนนะฮะเราก็จะได้ทำความเข้าใจเพื่อมาปรับใช้ในการเล่นเมื่อเกมนี้นะครับลงใน Play Store ของไทยนะสำหรับใครที่กำลังรอเวอร์ชันมือถือเราก็มารอพร้อมๆกันไปเลยนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และในโอกาสต่อไปถ้าหากว่ามีการอัปเดตเกมใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูที่ Channel BBQ แห่งนี้กันเลยนะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปสั้นๆข่าวสารของเกม Pokemon Unite นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูตัวอย่างเกมที่เขาเพิ่งปล่อยออกมานะครับผม ซึ่งเป็นตัวอย่างการเปิดเกมในเวอร์ชั่นของ Nintendo Switch นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Pokemon Unite! Ready? Go!
โอเค ตอนนี้ทุกคนก็ดูจบกันแล้วใช่ไหมฮะ ในคลิปตัวอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย มันก็จะมี gameplay ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง skill การไล่โจมตีศัตรู การฆ่า monster ในป่าอะไรประมาณนี้ การเก็บลูกบอลนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะได้ว่าเป็นเกม MOBA แนวใหม่ที่มีการพัฒนาปรับปรุงให้อยู่ในรูปแบบของตัวเองนะครับ เรียกได้ว่าใครที่กำลังรอเล่นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับผม บ๊ายบายครับ คัด